สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบกับพ่อกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าจ้าตอนนี้จะ ลวกผักนะคะ จะมาลวกผักกินกับแจ่ว กินกับปลาแดกบองเมื่อวานนี่ค่ะ มันบ่เบิดดอกค่ะตำบักลายเนาะ ไม่ใช่ลวกปีกับลวกผักอันนี้ ผักคาดค่ะพี่น้องผักคาดเคยกินบ่คะผักคาด บ้านนางเอิ้นผักคาด บลายลวกลวกบลายผักคาด นิดนึง ถ้าจอกหึ่นๆเลยผักอัน น้ำเดือดก่อน เสร็จแล้วมีจะโอ้ย ปาดหัวปีก เอาอีกก่อน มันแก่อยู่ แช่น้ำเกลือไว้ก่อน แช่น้ำเกลือไว้ก่อนมันจะไม่ เละ ถั่วฟักยาว ยอดกระถินนะ อย่างละเล็กละหน่อยพอ ตัวพวกนี้สิบลวกดอกมะเขือก็สิบลวกกินสด เลือกแต่หัวปีกับอันนี้ นะน้ำเดือดยัง ก่อน โอ๊ย หม้อมันเล็กไปเนาะ หม้อมันเล็กไปเหรอ ไม่ลงเลย หม้อมันเล็กไปนี่ ค้างตึงเยิงอยู่ นี่ โอ้ย ปิดฝาไว้ก่อน พอยังปะ หิวแล้ว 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 พอแล้ว พอแล้ว มีพอแล้ว โอ้ย น้ำแหลกปีกๆ เลย น้ำแหลกเลยเหรอ โอ้ย ว้าย ลวกผักนี่ต่อ อร่อย กรอบกรอบ พอแล้ว พอแล้ว โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน พอแล้ว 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 ร้อน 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 มันร้อนนะจ๊ะ ได้เวลากินแล้วบัด ลวกผัก ลวกผัก พี่น้องก็มันกินผักนะคะ วันนี้กินผักค่ะ ไปกินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย กินข้าวแล้วจะไปหาเจสซี่ วันนี้จะขึ้นไปเล่นกับเจสซี่ นางคือสิบ่ได้ตัดข้าวดอก ฟังเบิ่ง นางย้านฝน ร้อน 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 เก็บถาดออกก่อนพี่น้องเอ้ย ย้านไฟอันนั้น ย้านไฟมันแตกไปทางอื่น แม่งกระล้ม โอ้ย โอ้ย โอเค ไปเป็นนี่ มา มาพี่น้องครับ พร้อมแล้ว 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 มา ลุย
บ่ทันแม่นเวลากินบ่ได้หิว
ไอ้บัวแล้วมากินข้าวสวยๆพอเรากินกาแฟยังมาสั่นเราบ่ค่อย
อ่ะ สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าจ้า ห้องกระเตรียม
ไปเลยบิ๊กเลย
ห้องกระปุกน้ำก๋วยเตี๋ยวเสร็จพี่น้อง
วันนี้เมนูผักลวกครับพี่น้องเอ้ย กินอะไร ง่ายๆ
เพราะปกติแก่แล้วบ่ได้หาแนวมาตัก
มาเด้อมาเด้อ ผู้ใดคอยหวานบ่
ลมวีวีโอ้ยบรรยากาศ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศให้เลย
กินตัวพักขาดไปเถอะ
ไปกันลุย
ให้ตัดขาดตัดน้ำเขา
เจซี่ก็งดอีกแล้วว่าจะให้พ่อน้องบอยไปตัดซอยมื้อนี้ว่าแชทมาบอกเมื่อคืนว่าบ่พาตัดอีกแล้ว <laughs> ย่านได้แล่นหนีฝน <laughs> โย่บทมันสิมามันก็มาเอาดื้อๆฝนก็ได้
ว่าอยู่ตกอ่ะ
จวดเอาจวดเอาฝนก็โอ้ย
ว่าใจเขาลอย การพ้นห้าม มาห้ามเขากลางออกไป
น้ำเขากลางเขาดอวิทไป
เขาลอยไปเลย
ถ้าเบิ่งป้าบัวก็สิแล่นหนีฝนอยู่ประจักษ์ถ้าเบิ่งเด้อ <gasps> ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งลงมือแน่นอน
ลาบป้นปีแรกนี่บ่ ไว้ใส่เขากลางมันวิทย์ จะน้ำอีกบ่ เรื่องบ่กินบ่บิ๊ก
โอ้ยแนวนี้แห้งแล้วแหละน้องบิ๊กนั่น ลวกผัก กับแจ่ว เออ เอาอาหารบ้านๆเฮาสิเอาหยังมากมาย
มาเด้อมาเด้อ
บ่ย่านพ้นบ่มันจังแบกจักลงอีหล่ะ
ย่านพ้นกับย่านผู้ในเฮือนใครก็ย่านผู้ในเฮือนเลย
<laughs> มึงเว้ากับบาปกับลาว
แล้วก็
มึงอย่าเว้านะสาวกูได้
อะไรนะก็
ย่านพ้นนะย่านผู้ในเฮือนหลายกูอ่ะย่านแม่จมบ่ไปเลย <laughs> น้องชายปะบัว ลูกนะสาว
เอาไว้ก็จะหูตา
น้องยายกบเผย <laughs> โอ้ยเว้า หอดลูกหอดเดี่ยวลาว
อืมแซ่บๆอ่ะ
ป้าบัวตื่นมาแล้วป้าบัวกินกาแฟพี่น้อง เห็นบอกป้าบัวสิกินข้าวสวยๆนั่นแต่ละมื้อนะ ตื่นมาแล้วก็
คือว่า10 โมง 11 โมงผมยังกินข้าว
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ป้าบัวก็ชงกาแฟกินไปเด้ กินนี่คือกันเนี่ยตื่นมากะ นึ่งข้าวเสร็จแล้วก็ข้างน้ำก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ ระหว่างรอน้ำก๋วยเตี๋ยวเดือดป้าบัวกะ นั่งโดบกาแฟแหละจ้ะก๊อกก๊อกกาแฟฮ้อน ก็คืออยู่แหละ
มันเคยอะ คนกินกาแฟเขาจะบอกกินข้าวยามมื้อเช้า
บ่กินกาแฟมันคือนอนบ่ส่วงเนี่ยบ่อยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอิหยังเลยได้ตื่นมา
มันมาไวเหรอ
เอาคือมาทางนี้จ้ะบัดนี้
ว่า
ไปทางนี้มาทางนี้น้องบอยมาแล้วไปส่งอีหล่อให้แม่ลิงลิง มื้อนี้น้องบอยบ่ได้ออกงานพี่น้อง ให้พ่อไปเปลี่ยน
มาเด้อมาเด้อ
ไปแป๊บเดียวมาละ
บ่ต้องขี่รถหรอ
เห็นแล้วจะบ่หำ ว่าหำ
เอาท่านมาบ่
ใส่หูแล้วเอาโลดคำใส่หูแล้วเว้านำ
8 โมง มาเด้อ
โอ้
นี่ก็
มันใส่หูฟังเจ้าสิไปเว้าแนวใดมันสิได้ยินนำ มา
ฮะ
พ่อพญายวอนจะบ่
เออ
เออ บ่แม่นว่าสิไปผากไว้นำทหารเด้อเฮ้ย
เดี๋ยวไปขี่เฮือกับผากเว้นนั่นแหละ มีเฮือคือกันเลย
<laughs> มาทักทายป่าลุง
สบายดีโอ้ยเจ็บขา
<laughs> เจ็บขาพร้อมก็เลยให้พักผ่อนมื้อนี้พ่อบ่ได้ออกไปตัดเข่าก็ให้ไปเปลี่ยนลูก มื้อหนึ่งพี่น้อง ให้น้องบอยพักผ่อนมื้อหนึ่ง ก็บ่ได้พักผ่อนแหละ <laughs> ป้าบัวปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยวไว้เต็มหม้อจุลู่จะให้น้องบอยขายแล้วป้าบัวมีแนวสิไปมื้อนี้
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
คันน้องบอยอยู่ป้าบัวไปได้พี่น้อง
ปวดคอเด้อ โอ้
มากินข้าว
ง่ายนะพี่นะ
แลมโบ้ แลมโบ้คนหล่อ
โบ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 
<laughs>
ห้องซ้ำร้ายบ่
พี่น้องการมาให้หนึ่งเก็บภาพบรรยากาศไว้สักหนึ่งกันเลยค่ะ
โอ้ย พักผ่อนก่อน ให้พ่อไป
ขอบคุณนะคะที่ขับรถมือส้มนะคะขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ แล้วไปเจอกันที่บ้านเจซีด้วยค่ะ
สบายดีพี่น้อง
ร้ายอะไร เวิร์ดลอยแห้ง